ขึ้นไปเนี่ยอาหารอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นบนรั้วตรงนั้น บนกำแพงนั้นเร็ว ขึ้นไปเร็ว หันหน้ามา จ๊ะเอ๋ ไปกินเร็วขึ้นไป เอามาส่งแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะข้างบนน่ะนั่นน่ะข้างบนน่ะกำแพงน่ะ เอาโรยไว้ให้แล้ว ไปกินก่อน ไม่กินเหรอ เอาขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆ เอา <laughs> มานอนเลยตรงนี้ขึ้นไปเร็วๆ จ๊ะเอ๋ ขึ้นไปเร็วๆเร็วๆเร็วกลัวอะไรลูกกลัวอะไรขึ้นไปเร็ว ไม่กินเหรอ ฮะ กินไหมล่ะ ขึ้นไปกินก่อน ขึ้นไปกินก่อนเร็วๆเอามาให้แล้วไปเร็วๆ เดี๋ยวเขาก็กินนะคะ เดี๋ยวเขาก็กิน เขามาอยู่บ้านนี่ บนรั้วบนรั้วนี่ เขาจะเอาอาหารไปให้ตรงนี้ เพราะว่าเขาอยากมากินตรงนี้ เขา ถ้าใส่ถ้วยไม่ได้นะคะ ใส่ถ้วยแล้วหมาเห็นหมาจะขึ้นมากระโดดขึ้นมากินเนาะ เตง หิวยัง ขึ้นไปกินก่อน เร็วเอาไปให้แล้ว เขารู้อยู่นะว่าเขาจะขึ้นไปกินเดี๋ยวเขาขึ้นไปกิน ขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวจะถ่ายให้ตอนให้เขากินให้ดู เอาไปให้เด็กบนอาคารก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เอาไว้ให้เยอะ เดี๋ยวหมามากวน บางทีมีหมาตัวเล็กๆเข้ามาได้ พรุ่งนี้เช้าเอามาให้ใหม่นะไปกินนะลูกนะ ไปกินแล้วเร็วๆแซ่บบ้านะน้อยแซ่บบ้า แซ่บบ้า เออกินกินไรอยู่เนี่ยเท่ไว้ให้นะเร็วๆ เออมากินนะ กินอยู่นี่นะเอากิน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  กินเยอะๆเลยกินเยอะๆนะ กินเยอะๆ กินลูกกินกินเออกินเยอะๆกินเยอะๆนะลูกเด้อ